ค่ะแซ่บๆค่ะ แซ่บๆแล้วก็กาแฟดำเม็ดนางรักล่ะค่ะใส่บักนาวน้ำค่ะ กาแฟดำใส่มะนาวแล้วก็เม็ดนางรักค่ะแซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะมากินน้ำปลาบุญค่ะ พากันป้าบุญสิเน้นผักหลายๆนะคะช่วงนี้ ผักเยอะๆเยอะๆเลยค่ะมีผักอีกอยู่ดีค่ะ <laughs> พี่บุญกับอวดป้าบุญกับมักผักค่ะ ผัก เน้นผักหลายๆเลยค่ะช่วงนี้ โอเคค่ะมากินน้ำปลาบุญเด้อค่ะ น้ำพริกกะปิเด้อค่ะ กับปลาทูค่ะ ค่ะ คุณนะคะ คุณนะคะแซ่บๆค่ะ <laughs> ผักหลายๆ ผักเยอะๆค่ะ เน้นกินเน้นเข่าหน่อยๆค่ะ หลากหลายผักเลยค่ะ กับบุญมากๆผักกันค่ะ ใส่แก้วเลยค่ะ <laughs> เลยเอา เข่าถ้วยหน่อยลงค่ะ ไม่เน้นเข่าหลาย ทูก็ต้องทำมังกลางน้ำ <laughs> เนี่ยแก้วกะปิแสบๆมาเด้อค่ะมากินน้ำปลาบุญค่ะ อาหารคลีนเพื่อสุขภาพนะคะผักเยอะๆค่ะ ผักหลายๆค่ะ ผักเยอะๆจะว่าจักผักค่ะ แก้วกะปิ แก้วกะปิเฮาเฮ็ดเองกับบ่ใส่น้ำตาลไหมคะ เฮ็ดเองเลย ผักสะเดาของโปรดของโปรดป้าบุญค่ะ มักผักสะเดา ของชอบเลยค่ะ ผักสะเดา กินกับป่นกับแจ่ว กับส้มตำกินหยังได้หมดค่ะ ผักสะเดา แซ่บๆ ปลาทูแจ่วกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ ปลาทูแล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ เข้ากันค่ะ ของคู่กันเลยค่ะ แล้วก็ผักลวกผักสดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนวลจันทร์ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ <laughs> มากินอาหารคลีนนำป้าบุญค่ะ มื้อนี้ก็น้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ปลาทู ค่ะ ก็เน้นผักค่ะ เน้นผักหลายๆ ข้าวน้อยๆ ค่ะ ข้าวถ้วยน้อยๆ หลากหลายผักเลยค่ะ มีแต่ผักมากๆ ค่ะ นี่ก็แซ่บๆ ค่ะ <laughs> หน่วยอีหยังล่ะ แรดิชพะนะค่ะ แซ่บๆ นี่ก็ผักชะอมค่ะ ผักขาบ้านเฮา อันนี้ก็ของโปรดป้าบุญเลยค่ะ พุ้นน่ะ เทิงเห็ดค่ะ จักว่าจักอย่างผัก รวมผักอีหลี <coughs> ผักรวม ปลาทูนำค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ทางนี้ เออ ทางนี้เนาะค่ะ ทางนี้ก็ได้ จะเน้นผักเลยค่ะ กินผักหลายๆ ก็แน่นเด้ค่ะ บ่เฮ็ดให้เฮาหิวจุกจิกไหมค่ะ กินเน้นผักหลายๆ ช่วงนี้ป้าบุญก็สิลดหุ่นเด้อค่ะ หุ่นอ้วนคักโพด โอ้ย <laughs> เรื่องน้ำมูกบ่ มื้อนี้อยู่พัทยากับฝนตกเด้อค่ะ พัทยาฝนตกวันนี้ สวัสดีค่ะ มากินอาหารคลีนนำป้าบุญเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้ของป้าบุญกับแจ่วกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิกับปลาทูค่ะ <laughs> แล้วกับผักค่ะ ผักรวมหลากหลาย หลากหลายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์ป้าบุญเด้อค่ะ เดี๋ยวป้าบุญก็จะไปเยี่ยมเยียนทุกๆ คนเลยเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวช่วงอันเดิกๆ ล่ะค่ะ ป้าบุญจะไปเยี่ยมเยียนทุกๆ คนค่ะ เฮาก็ซอยกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ <laughs> ที่มาเบิ่งไลฟ์ของป้าบุญ ค่ะ มากินนำกันค่ะ เน้นกินอาหารคลีนนะคะช่วงนี้ ป้าบุญสิลดหุ่นเด้อค่ะ <laughs> น้ำหนักหลายค่ะช่วงนี้ ต้องลดแบบจริงจังแล้วค่ะรอบนี้ เน้นกินผักหลายๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ป้าบุญค่ะ เดี๋ยวป้าบุญจะกลับไปเยี่ยมเยียนทุกคนเลยเด้อค่ะ จั่งใดก็ซอยอันคอมเมนต์ทักทายป้าบุญแหน่เด้อค่ะ ป้าบุญจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ ทุกๆ คนค่ะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดไลค์ให้ป้าบุญนำแหน่เด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวป้าบุญก็กลับไปเยี่ยมบ้านทุกๆ คนเลยเด้อค่ะ ผักหลายอีหลีค่ะ แซ่บๆ เห็นไหม ปลาทูค่ะ ตัวใหญ่ๆ อะ แต่แนวแซ่บๆ ค่ะ ผักสะเดากับของโปรดเลยค่ะ กินก็ยังกับเข้ากันเหมือนค่ะผักสะเดา กินกับป่นกับแก้ว กับตำบักหุ่งกับน้ำพริกเข้ากันหมดจ้ะผักสะเดา แซ่บค่ะ อันนี้ก็กินกับน้ำพริกค่ะ เฮาเฮ็ดเองล่ะค่ะป้าบุญก็เฮ็ดเองจัดจานเองค่ะ จัดจาน อันงามๆกับภูมิใจเจ้าของเด้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ผักหลายอยู่ดีค่ะ กินผักหลายนี่แน่นเลยเด้ค่ะ เด็กนี่บ่อยากหยังอีกค่ะ อันนี้ป้าบุญก็กินกาแฟดำใส่เม็ดนางรัก แล้วก็บีบบักนาวใส่ค่ะแซ่บๆใส่น้ำแข็งน้ำ กาแฟเย็นล่ะค่ะ ใส่มะนาว ใส่เม็ดนางรักด้วย รวมผักอีหลีค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ชมไลฟ์ป้าบุญค่ะ อันนี้กับผักชะอมค่ะ ผักขาบ้านเฮา มันก็เข้ากันบักคักเด้อค่ะกับแจ่วกะปิ นี่ก็ของโปรดป้าบุญเลยค่ะ จะเน้นกินผักหลายๆค่ะข้าวหน่อยๆ ถ้ากินข้าวมันสิอิ่มก่อน <laughs> เลยเน้นกินผักก่อนค่ะ คุณน่ะรวมเห็ดทุกอย่างเลยค่ะ แต่แนวแซ่บมีแต่แนวแต่แซ่บผักกระเดย <laughs> น่ะป้าบุญก็มักมักผักสะเดาเนี่ย แซ่บอีหลีสะเดา กินได้ทุกน้ำพริกทุกแจ่วเด้ค่ะ ป่นก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็เข้ากัน ผักสดกับผักสลัดคือกันค่ะ ผักสะเดานี่ของแซ่บอีหลีค่ะ แซ่บๆค่ะ ปลาทู ปลาทูน้ำพริกกับพริกค่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องกินผักไหลไปก่อนค่ะ ผักหลายโพด <laughs>